สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีนะครับ พบกับผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิคนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็ขอบูชาคุณหลวงปู่กิธรรมมุตตโมนะครับ วันนี้กระผมขอโอกาสนะครับ ขอโอกาสในการเล่าปาฏิหาริย์นะครับที่ผมเคยได้รับฟังมานะครับ จากพระรูปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับปาฏิหาริย์รูปภาพของหลวงปู่ในการจารภาพแล้วกดลงไป หมึกจารของหลวงปู่นั้นทะลุทุกแผ่นนะครับ ผมก็จะขอโอกาสเล่าเรื่องนี้เป็นวิทยาทานเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่กิธรรมมุตตโมนะครับ สาธุนะครับ ขออนุญาตเล่านะครับ เรา <coughs> กลับมาฟังกันนะครับ ตามที่เราทราบกันดีนะครับว่าหลวงปู่กิธรรมมุตตโมแห่งวัดป่าสนามชัยอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานศิษย์หลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่น เป็นผู้รู้ผู้ทันหลวงปู่เสากตสีโลและหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้เรียนธรรมะกับหลวงปู่เสาเลยนะครับ แล้วก็เป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน ถือว่าเป็น ผู้ที่มีพรรษามากเกี่ยวกับ คือเป็นพระผู้ใหญ่นะครับ เป็นสายกรรมฐานเขาจะต้องรู้จักหลวงปู่กิธรรมมุตตโม ท่านเป็นคนฝั่งประเทศลาวนะครับ แล้วก็เดินธุดงค์ตามหลวงปู่เสามา และได้มาพัฒนาวัดป่าสนามชัยจากป่าช้านะครับ จนเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรือง มีเสนาสนะต่างๆ แล้วก็มีศาลาหอฉันที่ยิ่งใหญ่พร้อมต้อนรับสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธา แล้วก็มีเจดีย์กลางน้ำแล้วก็มีสถานที่ปฏิบัติธรรม มีศาลาโรงทานนะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับ อันนี้เป็นประวัติที่สำคัญเกี่ยวกับอิทธิปาฏิหาริย์ก็คือท่านยิงไม่เข้านะครับ ผมเคยเล่าไว้แล้ว ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากไว้คอมเมนต์แรกนะครับ ก็ไปกดรับชมดูย้อนหลังได้นะครับ และวัตถุมงคลของหลวงปู่ก็เป็นที่นิยมกันอย่างมากในพื้นที่ทั้งในและต่างประเทศ ต่างประเทศนี้คือประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานี่เอง ก็คือบ้านเกิดของหลวงปู่นะครับ ก็อยากให้พี่ๆอยากทราบประวัติเพิ่มเติมไปกดรับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ผมทำไว้แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตขอโอกาสเล่าในครั้งนี้จะเป็นอิทธิปาฏิหาริย์นะครับ ซึ่งการเล่าอิทธิปาฏิหาริย์ครั้งนี้เนี่ย ถ้าคนที่เชื่อก็จะ เป็น ก็จะสาธุสาธุการนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อเนี่ยก็จะทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยมัวหมองแล้วก็จะมีตั้งข้อสังเกตแล้วก็จะเป็นกระแสดราม่านั้น ผมเพิ่งขออนุญาตนะครับ พี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมจะนำมาเล่าต่อไปนี้เนี่ยก็คือปาฏิหาริย์ที่หลวงปู่จารภาพแผ่นเดียวแล้วมันทะลุทุกแผ่น ซึ่งผม ได้เคยไป อุปสมบทนะครับ ที่วัดป่าสนามชัย แล้วก็มีพระรูปหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเอ่ยเป็นไม่เอ่ยนาม แต่ว่าเอ่ยวัดก็แล้วกันนะครับ เป็นท่านอยู่ที่วัดป่าปทุมวัน ท่านก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เราทำวัดสวดมนต์เสร็จเนาะแล้วก็ท่านก็เอาภาพเนี่ยบอกว่านี่ถ้าเจอก็ให้เก็บไว้นะครับ เพราะว่ามีปาฏิหาริย์ว่าหลวงปู่เนี่ยจารแผ่นหนึ่งแล้วมันทะลุทุกแผ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอานำมาให้ชมนะครับ ก็ถือว่ารับฟังปากต่อปากนะครับ ผมก็ไม่ได้เห็นแต่ว่ารับฟังปากต่อปากมันก็เป็นมุขปาฐะที่เล่าสืบต่อกันมานะครับ ซึ่งเป็นอิทธิปาฏิหาริย์พี่ๆก็ฟังด้วยใจเป็นกลาง ถ้ามีศรัทธาก็ฟังไปในแนวปาฏิหาริย์หรือถ้ายังไม่เชื่อหรือยังไงก็ฟังเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับพี่ๆโอเคนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีเจตนาที่จะสร้างตำนานใหม่ ผมไม่มีเจตนาที่จะมาปั่นกระแส หรือไม่มีเจตนาที่จะมายุยงให้เกิดคนมาเช่าบูชาจากของผม อันนี้ไม่มีเจตนาในส่วนนั้นนะครับ ผมมีเจตนาที่อยากจะเผยแพร่เรื่องราวนะครับ ที่ผมเคยได้รับฟังมาเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ กลับมาครับ <laughs> กลับมาครับผมเคยไปบวชแล้วก็ท่านก็เลยเล่าว่าถ้าเจอภาพแบบนี้นะครับ ให้เก็บไว้ เนื่องจากท่านบอกว่าหลวงปู่นำภาพมาเรียงซ้อนกันนะครับนำภาพมาเรียงซ้อนกันซ้อนกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับแหมผมก็พูดอย่างกับผมอยู่ในเหตุการณ์นะครับ <laughs> นำภาพมาเรียงซ้อนกันลักษณะนี้นะครับ ท่านก็ทำให้ผมเห็นดูนะครับ ลักษณะ แล้วท่านก็จารนะครับ จารอักขระของท่านแล้วท่านก็บอกว่าตบภาพลงอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่าแผ่นนี้มันทะลุทุกแผ่นครับแผ่นยานแผ่นที่จารนะมันทะลุทุกแผ่น อันนี้ใช้วิจารณญาณนะครับพี่ๆใช้วิจารณญาณนะครับเนี่ยครับ ท่านก็บอกว่ามันทะลุทุกแผ่นในลักษณะนี้นะครับ ก็บอกว่าถ้าเจอก็ให้เก็บไว้เพราะว่าเป็นรูปหลวงปู่ก็เป็นสิริมงคลแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีแผ่นยังมีรอยจารที่เป็นยันอักขระยันของหลวงปู่เนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความเป็นสิริมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ท่านก็บอกว่าให้เก็บไว้นะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ผมก็นำมาเล่าให้ฟังนะครับนำมาเล่าให้พี่ๆฟังว่า แม้แต่รูปนี้ก็ยังมีปาฏิหาริย์นะครับ แต่เท็จจริงประการใดพี่ๆใช้วิจารณญาณนะครับนะครับเท็จจริงประการใดพี่ๆใช้วิจารณญาณนะครับ ส่วนอันนี้ผมก็ได้มาในสภาพที่เก่าแล้วนะครับ เจ้าของเก่าเขานำไปเลี่ยมไว้นะครับนี่นะครับ ก็จะเหมือนกันทุกตัวนะครับ ผมเชื่อว่าหากคนที่อยู่แถบอำเภอพิบูลมังสาหารหรืออยู่ในฝั่งจำปาสักเนี่ยนะครับศรัทธาหลวงปู่แน่นอนนะครับ และมีการค้นหาวัตถุมงคลของหลวงปู่เป็นอย่างมากนะครับ ตอนนี้ผมก็นะครับดูในกลุ่มอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่นำมาเล่าปาฏิหาริย์นะครับ เกี่ยวกับหลวงปู่ ผมเชื่อว่าพี่ๆหลาย ๆ ท่านเนี่ยนำวัตถุมงคลของท่านไปใช้เนี่ยก็น่าจะเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับ อย่างน้อยก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ เนื่องจากเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นกับหลวงปู่จนเป็นปาฏิหาริย์เนี่ยก็คือมีประสบการณ์เกี่ยวกับโดนผู้ร้ายนะครับลอบทำร้ายนะครับโดยการยิงหลวงปู่ ปรากฏว่าไม่เข้านะครับ ก็ถือว่าเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ที่ เป็นชื่อเสียงแล้วก็ดังอย่างมากนะครับพี่ๆผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านก็น่าจะทราบกันดีนะครับ หากใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยให้เข้าไปดูที่คลิปของผมนะครับ ผมทำคลิปไว้เดี๋ยวผมจะฝากไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับพี่ๆคอมเมนต์แรกนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับเผยแผ่บารมีและแบ่งปันศรัทธากันเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนวัดป่าสนามชัยนั้นอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นวัดที่สามารถเข้าไปทำบุญแล้วก็เข้าไปท่องเที่ยว สามารถเข้าไปให้อาหารปลาที่เจดีย์กลางน้ำนะครับ จะมีปลาอยู่แล้วก็มีอาหารปลาให้บรรยากาศร่มรื่น ไปนมัสการพระแก้วเจ็ดสีได้ที่ศาลาหอฉันนะครับ ไปกราบนะครับ ไปกราบเจดีย์อัฐิหลวงปู่กิธรรมมุตตโมที่ด้านหน้ากุฏิของท่านได้ ไปดูเส้นทางเดินธุดงค์ของท่านนะครับ สถานที่ที่ท่านปฏิบัติธรรมก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมและไปกราบนมัสการได้นะครับ ที่วัดก็เปิดให้เข้าไปชมกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโฆษณาให้วัดเลยนะครับ <laughs> นะครับ เป็นวัดที่ร่มรื่นสามารถเข้าไปทำบุญได้นะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนนะครับ ที่เดินทางอาจจะไปอุบลไปช่องเม็กไปเที่ยวก็แวะทำบุญแวะกราบหลวงปู่กิก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับ นี่นะครับหลวงปู่นะครับ วันนี้มาโฆษณามาประชาสัมพันธ์วัดให้ด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกราบพระแก้วเจ็ดสีที่หอฉัน แล้วก็ไปให้อาหารปลานะครับ มีปลาตัวใหญ่มากเลยที่เจดีย์นะครับโอเคนะครับ พี่ๆนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามาสุดท้ายขออาราธนาเอาบารมีของหลวงปู่กิธรรมมุตตโมนะครับ บารมีธรรมของท่าน จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนะครับ ถึงแม้ไม่ได้เช่าบูชาวัตถุมงคลจากผม แต่เพียงแค่เข้ามาได้ชมคลิป ก็ขอให้บารมีหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ทุกคน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละธนสารสมบัติต่างๆ อายุมั่นขวัญยืน สาธุ สวัสดีครับ